สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆมาฝากเช่นเคยนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับคำนวณหาเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1นะครับหรือที่ใครหลายๆคนเรียกว่าเลขบนนั่นนะครับผม จะให้ตัวเด่นไป3ตัวนะครับ บางงวดก็มา1ตัวบางงวดมา2ตัวบางงวดมา3ตัวเลยนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับถือว่าสุดยอดนะครับผม ข้อมูลที่ผมให้นะครับสามารถนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมเพราะว่าหวยคือการเสี่ยงโชคมีอัตราเสี่ยงสูงนะครับ สูตรนี้นะครับทำสถิติเข้ามาแล้ว40งวดนะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้ตัวเด่นไปก็เข้านะครับถือว่าสุดยอดอยู่นะครับผม คราวนี้นะครับเรามาดูสถิติย้อนหลังกันเลยนะครับผมที่บอกว่าเข้า40งวดเข้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ส่วนผู้ที่เคยได้ดูแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีไปในตัวนะครับผมจะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับดูไปพร้อมกับผู้ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่า หมุนหน้าหมุนหลังบวกกันล็อกบนล่างนะครับ ตัวเด่นผมจะเขียนไว้ฝั่งนี้นะครับนี่ ตัวเด่นนะครับ ส่วนหวยออกผมจะเขียนไว้ฝั่งนี้นะครับ อย่างวันที่16เดือน8พ.ศ. 2558ให้ตัวเด่นก็คือ437หวยออก363เข้า3นะครับ ถ้างวดไหนเข้าผมจะขีดถูกไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับผมเนี่ย ดูไปพร้อมกันนะครับผม สูตรนี้ถือว่าสะดุดน้อยมากๆนะครับผม ชื่นชอบสูตรนี้วิธีนี้ก็สูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ในช่องของผมนะครับช่อง Sitthichok O ยังมีหลายๆสูตรให้เลือกดูเอานะครับผมจะโพสต์ให้ดูอยู่ทุกงวดนะครับผม มาดูตัวเด่นในวันที่16เดือน7พ.ศ. 2560ที่ผ่านมานะครับให้ตัวเด่นก็คือ438หวยออก327นะครับ คราวนี้ เนี่ยเข้า3นะครับคราวนี้มาดูตัวเด่นในวันที่1เดือน8พ.ศ. 2560กันบ้างนะครับ เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้ได้ตัวเด่นดังนี้นะครับ8 3 2เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆครับผม เห็นกันชัดเจนนะครับ8 3 2แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าตัวเด่นที่ให้ในสูตรนี้นะครับ จะเดินได้ดีต่อเนื่องจะเป็นพระเอกเดินได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ใจลุ้นช่วยๆกันนะครับผม วันนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดนะครับ กดกระดิ่งนะครับผม เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะครับ ผมมีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆ3ตัวตรงๆมาฝากจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมจะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ผมที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆโชคดีโชคดีกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม